สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะสำหรับชาวราศีตุลจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้เนาะ Strength นะคะ ไพ่ติดตัวเลย Strength Strength เนี่ยจริงๆพูดในเรื่องของ ความเข้มแข็ง แต่ว่ามันหมายถึงจิตใจที่เข้มแข็งนะคะแต่ก็มีความอ่อนโยนอยู่ภายในใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเป็นไพ่ติดตัวในเรื่องของความรักจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ไม่ได้บอกอะไรมากมายสักเท่าไหร่ นะ เรื่องของความรักเนาะแต่เอาเป็นว่าก็ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่เข้ามากระทบกับตัวเราเนี่ยนะคะเรื่องที่มันไม่ดีไม่งามทั้งหลายแหล่นะคะบางครั้งเนี่ย เราต้องอาศัยแบบความสตรองอะในตัวเองอะ เพื่อที่จะแบบ จะได้แบบ ต่อสู้กับคน ไม่ดีไง <laughs> ใช้คำว่าไม่ดีนะ คนไม่ดีเลยนะ ที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลเองเนี่ยอาจจะต้องพยายามแบบ หลีกเลี่ยงการปะทะคารมนะคะหรือแม้กระทั่ง อาจจะเจอกับพวกที่ชอบบูลลี่อย่างเงี้ยพวกเนี้ยพวกชอบบูลลี่ชอบกลั่นแกล้งพวกอิจฉาริษยาพวกใส่ความใส่ร้ายป้ายสีใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยบางครั้งเนี่ย คือให้ระวังตัวดีกว่านะคะให้ระวังตัวนะคะให้ระมัดระวังพวกนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าเวลาที่ไพ่ใบนี้มันเข้ามาเป็นปัญหาแปลว่าอะไรแปลว่าเขาตั้งใจอ่ะ ตั้งใจที่จะมาทำลายนะคะโดยเฉพาะเรื่องภายในครอบครัวอาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเราก็ได้นะคะคืออาจจะเข้ามาสอดแทรก ในเรื่องของความสัมพันธ์เราก็เป็นไปได้นะคะอาจจะมาแย่งชิงอะไรประมาณนั้นหรือจะสร้างความแบบหวาดระแวงให้กับเราอย่างเงี้ยก็ได้เพราะฉะนั้นคือคนพวกนี้นี่คือแบบ ใช้ทุกวิถีทางอะเพื่อที่จะทำลายความสัมพันธ์ของเราเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องระวังนะคะเราเองก็ต้องระวัง เขาเรียกอะไรบางทีคือต้องฟังหูไว้หูด้วยนะ อย่างที่บอกนะคะพวกนี้คือสองใบนี้นะคะจริงๆบางทีมันหมายถึงพวกสายปั่น ทำให้แตกแยกนึกออกไหมคะทำให้คือเขาเรียกอะไรถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีอีกพวกนึงอ่ะที่แบบเห็นเรามีความสุขไม่ได้นะคะมันก็จะสร้างความแตกแยกให้ความสัมพันธ์ของเราอะไรประมาณนั้นนะคะยิ่งเราไปใส่ใจกับคนพวกนี้มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบความสัมพันธ์เราจะยิ่งแย่ขึ้นเท่านั้นมากขึ้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิ่งไว้เฉยไว้นะคะบางทีคือมองข้ามพวกนี้ไปก็ได้นะเอาดีๆนะคะก็แค่ อย่าไปเชื่อซะทั้งหมดอย่าไปเชื่อซะทุกสิ่งทุกอย่างที่คนพวกนี้เขาพยายามปั่น อย่างเงี้ยได้นะคุณได้ไพ่ดุจซันเข้ามาด้วยคือบางทีนะคะกว่าที่คุณแบบสิ่งหนึ่งนะคะเวลาที่เจอคนประเภทเนี้ยเห็นปะคุณเจอคนประเภทเนี้ยไม่ดีต้องหลีกหนีให้ไกลเนี่ยไอ้พวกที่ตอหลดตอแหลทั้งหลายแหละพวกที่แบบ พยายามที่แบบมาทำลายชีวิตเราเนี้ยพยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวคนพวกนี้ให้มันมากนักนะอย่าไปใส่ใจให้มันมากนักนะคะ แน่นอนว่าเนี่ยมันมีไพ่ให้ไม้เท้าบางครั้งเราอาจจะมีอารมณ์โมโหได้นะ ฉุนเฉียวคือจริงๆอ่ะเอาง่ายๆนะเป้าหมายนี่แหละคือวัตถุประสงค์ของเขาอ่ะเขาต้องการที่จะให้เราแบบ ทะเลาะกันอะไรกันอย่างเงี้ยนึกออกไหม <laughs> นะก็ อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งทำอะไรจนกว่าเราจะ เห็นทุกอย่างชัดเจนจนกว่าเราจะมีข้อมูลที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยดีกว่านะนอกจากนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะมีคนแบบคือต้องเข้าใจนะคนที่เข้ามาบ่อนทำลายความสัมพันธ์เนี่ยมันมาในหลายรูปแบบนะอันดับแรกคือมันอาจจะแค่มาปั่นแกล้งเฉยๆก็ได้นะ อันดับที่สองคือตั้งใจมาแย่งเลยก็ได้นะ มีโอกาสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย บางคนบอกว่า จะยอมหรือจะสู้อย่างเงี้ยหรือจะไม่ยุ่งอะไรเงี้ยนะคะเพราะคือ เราจะทำอะไรเอางี้เดี๋ยวนะเราเวลาที่เราเจอคนประเภทนี้เวลาที่เราจะก้าวย่างไปทำอะไรต่อไปในอนาคตน่ะคือต้องแบบต้องดูก่อนว่า เรากำลังเจอคนประเภทไหนอยู่นะคะต้องมีสติให้เยอะนะคะสู้ในช่วงเวลาที่ควรจะต้องสู้ถอยในช่วงเวลาที่ควรจะต้องถอย นึกออกไหมไม่ได้หมายความว่าต้องปะหน้าปะทะกันปะแบบด่าทอตบตีเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางครั้งเราต้องดูสถานการณ์ด้วยว่า อันไหนที่จะทำให้เราได้เปรียบ นึกออกปะคะ ต้องเลือกแบบนั้นแบบนี้ถึงจะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะถ้าเกิดว่าเรามีแฟนอยู่แล้วเรามีคนประเภทนี้อยู่ใกล้ตัวเราเป็นคนใกล้ตัวได้จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้ไม่ได้หวังดี นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วอะไรเงี้ยต้องระวังนะคะตรงเนี้ย มีลูกแล้วบางทีเนี่ยก็บางคนเขาเรียกอะไรสู้เพื่อลูกอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องเข้มแข็งอะไรเงี้ยเพื่อลูกของตัวเองอะไรเงี้ยจริงไพ่นี้มันก็จะไม่ค่อยดีมันจะสอนไปในเรื่องของ การที่เราจะต้องแบบเลี้ยงลูกด้วยตัวเองอะไรเงี้ยตัวคนเดียวเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้มแข็งเอาไว้ให้มากๆนะคะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขอ่ะเราก็ต้องเข้มแข็งนะคะแล้วก็ต้อง รู้จักที่จะแบบ รับมือกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยสตินะคะอย่างที่บอกนะคะว่าอย่าปะทะอย่าใช้วิธีการปะทะด้วยคารมอย่าใช้วิธีการ อย่าใช้พวกความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ อะไรที่แบบควรพูดก็พูดอะไรที่ไม่ควรพูดก็เงียบก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะต่อให้เราจะต้องแบบคือบางมันจะชอบมีคำถามประเภทว่าทำไมเราต้องทน ใช่ไหมทำไมต้องทนอ่ะเจอคนไม่ดีทำไมเราไม่ไปปะฉันทะทำไมเราไม่จัดการเพราะว่าในความเป็นจริงนะคะคุณเชื่อไหมว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยการจัดการด้วยความรุนแรงไม่ได้เป็นการแก้ปัญหามันเป็นเพียงแค่ความสะใจนะคะ มันอาจจะไม่ใช่วิธีการแต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันอาจจะใช้ได้ในบางกรณีนะคะแต่บางกรณีก็ อาจจะไม่เกิดผลก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ของเรามันอยู่จุดไหนแล้วนะคะแล้วเราจะต้องแก้ไขคือเราเป็นคนที่รู้ดีที่สุดแหละ LGD นะคะเรารู้ดีที่สุด นะว่าควรต้องแก้ไขยังไงกับปัญหาชีวิตคู่ของตัวเองนะคะเอาว่าถ้ามีปัญหานะสติดีที่สุดนะคะพยายามคิดก่อนนะคะ play safe นะเนี่ย play safe นะอย่าเพิ่งทำอะไรจนกว่าเราจะรู้ทุกอย่างซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะใจเย็นๆใจร่มๆนะ คืออย่างที่บอกนะคะบางครั้งเนี่ยคนบางคนที่เขาแบบพยายามลุกมากเกินไปเนี่ยนะคะ รุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวเรามากเกินไปคนพวกนี้บางทีมันจะมีช่องโหว่อะไรบางอย่างที่ทิ้งเอาไว้เสมอๆพยายามหาช่องโหว่นั้นให้เจอพยายามจับจุดอ่อนเขาให้ได้นะคะตรงนั้นต่างหากที่จะทำให้เราเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในท้ายที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์คนที่มีแฟนมีลูกมีครอบครัวเนี่ยนะระวังเอาไว้นะคะจะมีคนเข้ามาปั่นประสาทเราในช่วงนี้นะคะชีวิตมันจะไม่ค่อยมีความสุข สักเท่าไหร่เนาะทีนี้เนี่ยสำหรับคนโสดมาดูคนโสดบ้างคนโสดเป็นไงบ้างในช่วงนี้นะคนโสดก็นะเวลาได้เซนเทรนส์กับสำหรับคนโสดก็อาจจะไม่สักเท่าไหร่นะจริงๆแล้วคือมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องรู้จักที่จะเสาะแสวงหานะคะบางทีเราอาจจะต้องเลือกที่ลองผิดลองถูกนะคะมันไม่ได้แบบว่าคืออย่างเวลาที่คุณเจอคนที่คุณชอบอะบางทีคุณต้องมีความกล้าพอที่เข้าไปพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยกับเขาด้วยเข้าไปเปิดใจอะไรประมาณนี้คือทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเดียวกันนะคืออย่าเพิ่งถึงขนาดแบบ คือจริงๆเวลาไพ่ The Devil เนี่ยมันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นความอยากหรือความต้องการที่มันเยอะ ของเราอะ ความอยากเยอะเราอยากจะมีหรือบางคนนี่คืออาจจะเคยมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้อาจจะอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันห่างกันไปมันก็เลยกลายเป็นสถานะโสดใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าใครเนี่ยที่แบบไม่ได้มีเลยยังไม่เคยมีความสัมพันธ์เลยยังไม่มีความรักเลยแล้วก็อยากนะคุณได้ The Devil มาด้วยนะคุณอยากมีมากเลยนะเอาดีๆอยากมีมากแต่ยังโสดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคือมันให้ความรู้สึกว่าคือบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับไม่อยากอยู่คนเดียวอะไม่อยากอยู่คนเดียวแต่ว่าเหมือนคุณเข้าหาคนไม่เป็นนะ เอาดีๆมันให้ความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่ง นะคะคืออยากมีแม้กระทั่งมันอาจจะไม่ใช่หมายถึงคนรักก็ได้นะอาจจะมันอยากมีเพื่อนอยากมีสังคมอะไรแต่เราเข้าสังคมไม่เก่งดูเหมือนว่าวิธีการหรือการใช้คำพูดของเราเนี่ยมันอาจจะแบบ บางทีมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ วิธีการเข้าสังคมอะ สักนิดหนึ่งนะคะก็ต้องดูว่าคุณอยากอยู่ในสังคมประเภทไหน นะคะบางสังคมที่คุณ ชินชาหรือเคยอยู่คุณรู้สึกว่ามันใส่หน้ากากเข้าหากันบางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ใช่ไหมคะสังคมประเภทนี้หรือกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มคนที่อยู่แบบรอบๆตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนบางทีนะ หาไปเรื่องจริงไพ่8ถ้วยเนี่ยมันเป็นตัวที่บอกให้รู้ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถอยู่กับสังคมรอบข้างหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเราไม่ชอบคนแบบนี้ไม่ชอบพฤติกรรมประเภทแบบนี้บางทีเราก็ต้องอาจจะต้อง move on ฮะ move นี่คือย้ายย้ายย้ายนี่คือย้ายจริงๆนะย้ายไปที่อื่นย้ายที่ทำงานย้ายบ้านย้าย everything จริงกันทุกสิ่งอะนะคะมันเหมือนกับว่าคุณไม่ชอบอะคุณไม่ชอบลูกคุณไม่อยากอยู่ไงเพราะฉะนั้นทางที่ดีสุดคือถ้าเราไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราได้ เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราอึดอัดขัดใจเรารู้สึกเหมือนทำอะไรมันก็ไม่ work เนี่ยนะคะเราอาจจะ move จริงๆก็ได้นะเนี่ย ไพ่สองมาเนี่ยเป็นไพ่ที่บอกเฮ้ยถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกคุณต้องทนอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะไม่ต้องทนค่ะชีวิตมีทางเลือกนะชีวิตมีทางออกเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการไปที่อื่นไปในที่ที่มันเหมาะกับเราไปหาที่ที่มันดีกว่าเนี่ยมันอาจจะดีกว่าก็ได้นะคุณได้ไป The Sun เนี่ยเพราะนั้นมีโอกาสที่ย้ายไปที่ใหม่นะ ย้ายไปที่ใหม่แต่อย่างที่บอกนะคะว่า มันเป็นการย้ายเพื่อที่แบบหลีกเลี่ยงปัญหาอะไรบางอย่างหรือการกระทบกระทั่งอะไรบางอย่างหรือแบบแม้กระทั่งคนที่ไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกอึดอัดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราไม่อยากที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับคนประเภทนี้อย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะจริงๆแล้วไม่จำเป็นเฉพาะคนโสดนะ <laughs> อันนี้คือเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะมันให้เรารู้สึกว่าบางทีที่ที่เราอยู่ไม่ใช่ที่ที่อยู่แล้วมีความสุขอะเพราะนั้นมีความรู้สึกว่าแบบโอเคสำหรับชาวราศีตุลนี้การ ย้าย การ move ในครั้งนี้นะคะจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วคุณอาจจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมได้ไม่ต้องไปต่อยตีอะไรกับใครสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะคะเพราะนั้นก็มองหาโอกาสดีๆนะคือจริงๆอยากจะบอกว่าชีวิตของเรามันมีทางเลือกอยู่เสมอนะมันขึ้นอยู่คุณจะเลือกหรือเปล่าแค่นั้นแหละบางคนบอกบางคนก็ไม่อยากจะหยุดจะเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าในเคสของคุณเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าคือ ความอดทน มันมีขีดจำกัด มันถึงที่สุด เมื่อที่ใดที่หนึ่งมันไม่ serve need เราอีกต่อไปเราก็แค่ move on แค่นั้นเองเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่ได้ serve need เราอีกแล้วอะต่างคนต่างก็แบบ ไม่ได้มีความโหยหาซึ่งกันและกันก็ทางใครทางมันอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้แบบไพ่ strange เวลาไม่ติดขึ้นติดตัวไม่ค่อยดีนะเรื่องของความสัมพันธ์ มันก้ำกึ่งกึ่งอะมันเหมือนกับว่าอยู่กันด้วยแบบทนอยู่นะมันไม่ใช่แบบว่าอยู่แบบมีความสุขนะ อยู่กับว่าจำเป็นต้องอยู่อะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะมีความสุขหรือเปล่ามันก็ไม่เชิงแต่ไม่มีความสุขมันก็ไม่ใช่นึกออกไหมคะมันก็ก้ำกึ่งกึ่งในเรื่องความสัมพันธ์เนาะทีนี้เนี่ย เอาเป็นว่าในเรื่องของคนโสดถามว่าคนโสดจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆไหมอย่างเงี้ยมัน ไพ่โสดเยอะนะคือเอาเป็นว่าถ้าอยากจะเจอใครอะไรใหม่ๆบางครั้งเราก็ต้องไปที่ใหม่ๆก็แล้วกันนะเนี่ยไพ่ move ไปแล้วนะคะ move ไปที่ใหม่ๆไปหาสังคมใหม่ๆไปหาความท้าทายใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะน่าจะดีกว่า มีโอกาสที่จะเจอนะจะเป็นในลักษณะนั้นก็ได้ไพ่ The Sun ปิดท้ายไงจริงๆแล้วเนี่ยคือจะเห็นได้ว่าลักษณะของชีวิตเนี่ยที่มันแบบ ไม่โอเคมันไม่โอเคอ่ะชีวิตไม่โอเคมันไม่มีความสุขนะคะมันก็สุดท้ายแล้วการที่คุณเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณอ่ะคือถ้าคุณไม่ใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะ คุณเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตซึ่งจริงๆแล้วการเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตมันมีตั้งแต่แบบ ไลฟ์สไตล์การแต่งตัว นึกออกไหมคะการแต่งหน้าทำผมอะไรพวกเนี้ย แม้กระทั่งการปรับเปลี่ยนบุคลิกง่ายๆนะรวมไปถึงโอ้โหถึงขนาดย้ายงานย้ายบ้านนึกออกว่าคือมันเริ่มตั้งแต่เล็กๆน้อยๆไปจนถึงแบบ ใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงมันมีหลายรูปแบบ นะคะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะเพราะว่าแต่ละคนปัญหามันไม่เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าปัญหาเราอยู่ที่ตรงไหนบางครั้งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆมันอาจจะทำให้ชีวิตคุณดูดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นึกออกไหมคะบางทีการแข่งขันมันคือเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าชีวิตคุณ อยู่ในการแข่งขันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะการแข่งขันสูงก็ได้เอาอย่างนี้เลยค่ะสมมติว่ายิ่งเรื่องของความรักแปลว่าอะไรต้องแย่งชิงกัน แบบ <laughs> ใครจะชนะอะไรนึกออกไหมจะเอาชนะใจใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือคุณต้องการเอาชนะใครสักคนหนึ่งเนี่ยนั่นแปลว่าคุณก็ต้องทุ่มสุดตัวนะคะก็จะเป็นในลักษณะนั้นมันถึงจะสำเร็จนะเพราะฉะนั้นการทุ่มสุดตัวเนี่ยมันมีหลายระดับอะนึกออกไหมเริ่มตั้งแต่แบบทำยังไงถึงจะดึงดูดความสนใจของอีกฝ่ายหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอโจทย์มาปุ๊บตั้งมาปุ๊บอย่างขนาดนี้นั่นแปลว่าโอ้มันเปลี่ยนเยอะนะเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนเยอะแล้วต้องไม่ย่อท้ออ่ะคือบางทีเนี่ยเรื่องของความรักกว่าจะได้หัวใจใครสักคนมามันไม่ง่ายนะเนี่ยของคุณอ่ะมันไม่ง่ายหรอกแต่คุณชอบเพราะคุณอยากได้ถ้าคุณอยากได้ก็ต้องพยายามต้องทุ่มเทนะคะต้องพยายามปรับเปลี่ยนคือเขาเรียกอะไรถ้าวิธีนี้ไม่ work ก็เปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆอ่ะ จนกว่ามันจะ match มันมีโอกาสสำเร็จไงนึกออกป่ะเพราะในเรื่องของความรักคือถ้าเป็นชาวราศีตุลคือต้องอย่ายอมแพ้นะคะ ถ้าอยากมีแฟนก็อย่ายอมนะคะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้มันดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องไม่ลืมนะ <laughs> บางคนมันเปลี่ยนเพื่อให้คนอื่นชอบมันก็ไม่ work นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไปนะแต่ว่าความเป็นตัวของตัวเองก็ต้องมีด้วยนะคะคืออย่างน้อยๆมันจะได้ไม่ fake อ่ะจริงๆ The Devil ไม่ค่อยดีนะจริงๆอ่ะเวลา The Devil มันขึ้นมาอย่างนี้มันบางทีมันให้ความรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวเราอ่ะทัศนคติคือจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้ใจเขาอะไรประมาณนั้นแต่ว่า บางครั้งบางคราวเนี่ย คุณต้องดูผลที่มันตามมาด้วยนะบางทีมันระยะสั้นมันอาจจะได้แต่ระยะยาวก็อีกเรื่องนึงนะ <laughs> ถ้าเฟกมากๆอะไรมากๆปลอมมากๆมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าแน่นอนว่าตรงนี้เราอาจจะเขาเรียกอะไรแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนไงเอาให้ได้ก่อนไง แล้วที่เหลือค่อยว่ากันอย่างเงี้ย มันก็ได้นะจริงๆแล้วแต่ว่า มันก็อาจจะเป็นความสำเร็จในระยะสั้นอ่ะขึ้นอยู่ว่าคุณมองสั้นหรือมองยาวนะคะแต่ก็นะ มันมองสั้นๆก็ได้ถูกไหมเอาให้ชนะก่อนเอาให้ได้ก่อนเป็นแฟนก่อนแล้วที่เหลือค่อยไปปรับเปลี่ยน <laughs> ไปบ้างข้างหน้าอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะก็โอเคนะคืออย่างน้อยๆอย่าลืมนะคะเรื่องของความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาแหละนะคะต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่เรารักจริงเราคงไม่อยากจะไปทำอะไรที่มันไม่ดีกับคนที่เรารักหรอกถูกปะเราคงไม่อยากจะไปโกหกตอแหลไปหลอกอะไรเงี้ยคงไม่อยากทำใช่ไหม เพราะอย่าลืมนะคะว่าทุกการกระทำทุกคำพูดที่เราพูดออกไปมันจะส่งผลกับเราในอนาคตนะคะจำเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจริงใจตั้งแต่ต้นมันก็ย่อมที่จะดีกว่านะคะเพราะถ้าเกิดว่าไม่จริงใจแล้วปุ๊บเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมาแก้ตัวทีหลังมันจะลำบากนะคะต้องระวังเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะคะอ่ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีตุลนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากและสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ